หลายๆคนชอบพูดเรื่อง empathy empathy นะครับ เด็กจะต้องเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น เด็กจะต้องเข้าใจความคิดของคนอื่น เด็กจะต้องเข้าใจว่าคนอื่นเขาทุกข์อย่างไร สุขอย่างไร คิดอย่างไร กังวลอย่างไร สบายใจยังไง แล้วก็ไม่สบายใจยังไงนะครับ แต่สิ่งที่มันตรงกันข้ามกันเลยกับการพูดเรื่อง empathy คือเด็กๆทุกคนควรจะรู้จักตัวเองก่อน เด็กๆทุกคนควรจะรู้จักว่าความทุกข์ของตัวเองเกิดขึ้นได้ยังไง ความไม่สบายใจของตัวเองเกิดขึ้นได้ยังไง ความกังวลใจ ความเครียด แม้แต่ความท้อแท้ของตัวเองเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าเด็กเข้าใจสิ่งเหล่านี้ของตัวเองได้ดีอะครับ เด็กจะมีต้นทุน เด็กจะมีความรู้ เด็กจะมีพื้นฐานที่จะเข้าใจว่าคนอื่นเขารู้สึกอย่างไร สิ่งที่เราไม่ชอบ คนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน สิ่งที่เราเกลียด คนอื่นเขาก็เกลียดเหมือนกัน สิ่งที่เราต้องการสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเอง คนอื่นเขาก็ต้องการเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกให้เด็กรู้จักตัวเอง ฝึกให้เด็กเข้าใจตัวเอง ฝึกให้เด็กเห็นตัวเองตามความเป็นจริง ฝึกให้เด็กแยกแยะว่าอะไรคือความเห็นได้ เห็นแก่ได้ อะไรคือความมักง่าย อะไรคือความเห็นแก่ตัว ถ้าเด็กสามารถเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงได้ เด็กๆพวกนี้จะมี empathy skill คือทักษะในการเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ความดีใจ ความเสียใจของคนอื่นได้นะครับ